ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับเพื่อนอยู่กับบ้ามีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเวลานี้ตีสามกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะตีสามกว่าๆไฟกระดับพี่น้องเลย ไฟดับ สิได้บอกเขาเจ้ามาเฮ็ดให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตาย ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับออกไปลุยกันตีสามกว่าๆมื้อนี้บ้ามีเอาถึงอาวุธหนักเอาถึงสมวกไปเพราะว่า เมื่อวานนี้มันพลาด พลาดหยังติ เอาแตะกระโพกไปแล้วไปเห็นไปเฉียงใหญ่ไปเห็นปลาคอตัวทอดามผ้าหาหกตัวซึ่งคันได้มาเป็นกิโลแน่นอน มันบ่มีสมวกมันสับบ่ได้บาคาสิเอากระโพกยิ่งกระโพกก็บ่แตก เหลือใจศูนย์แบบบ่เคยศูนย์ให้เจ้าของปานนั้นจักเทื่อพี่น้องมันพลาดเกินว่าต้องได้ไป เฮ็ดไก่ปลาน่ะนะเออเฮ็ดไก่ปลานาย แบ่งเพิ่นมาต้ม ก็ดีไปเนาะพี่น้องเนาะก็หยอกหัวหัวม่วนกันล่ะครับอย่าไปคิดหลายเลยครับนั่นก็ปล่อย ทำท่าเอาซื่อๆเนาะครับเนาะให้เข้าใจ เดี๋ยวคุณแม่ตื้อคุณรจนาน้องเบียร์สิเข้าใจผิด <laughs> มันมีคลิปอยู่เอาไปลุยกันเลยพี่น้องผมบ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะครับเนาะจากอ่าใจช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมบ้ามีสิขึ้นไปโคก หนูโคกตัวนี้บ้ามีบอกโคตรฉลาดพี่น้องผมฉลาดแห้ง กัดบ่วงอย่างเดียวเดี๋ยวมามีไฟเบิ่งหลักฐานกัดบ่วงเข้ากองเข้าแต่ว่าอยู่หันละ บ้านเมื่อวานมีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงเช้าบ้ามีสิพาไปละรู้เด็ดเพชรมันแน่นอน รู้เด็ดเพชรมันแน่นอนว่ามันเป็นอีหยัง บ้ามีเห็นโตโกรธโจดอยู่กองเขากลางเว้นกลางเว้นแสกๆเป็นสัตว์ปีกอ่ะพี่น้องคิดเอาว่าอีหยังที่อยู่กลางโคก เราเป็นสัตว์ปีกเข้าไปอยู่กองเขาบ้ามีบ้ามีกำเอาสมวกมันหนีก่อนไปไปลุยกันพี่น้องกับความตื่นเต้นครั้งนี้อย่าพลาดพี่น้องผม บวยนี่กับหมานเลยพี่น้องพ่อกบหนทาง หมานเลยพี่น้องผม พ่อกบหนทางพ่อกบหนทาง คัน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 ว่ากบเลี้ยงให้เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลักษณะท่าทางดีๆคันว่ากบเลี้ยงเด้นี่ พูนพูนบ้ามีอ้าวล้อเลียนบ่ได้เลยเอ้ยอ่ะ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  อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยบวยมากกับหมานเลยพี่น้อง เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอคันแบบนี้เดี๋ยวเจอ ครับ บ่ได้พี่น้องผมบ่ได้ ไปครับพี่น้องผมเมื่อคืนฝนตกหนักครับ เมื่อคืนฝนตกหนักเลย แต่ว่า เมื่อวานไอ้ตัวที่บ้าวมีพอเมื่อวานนี่คือ คือเป็นสัตว์ปีกแล้วก็ โอ้เขียดนี่มันผ้ายางคือหลายเดี๋ยว นี่ครับเสียงฝนตก ประเด็นสำคัญคือบ้ามีกับพวกบ้ามีสีเปียกบ่นั่นแหละครับ กับสีได้มาเขี่ยบวงไหม เอาคุยพี่น้องผม ฝนใหญ่ห้อมมาพี่น้อง <coughs> ฝนใหญ่ห้อมมาแล้วก็ มันฉลาดเขาตะกองเขาอีกแล้ว เขาตะกองเขาอีกแล้ว ฝนใหญ่ห้อมมาเฮาสิหนีทันบ่ โอ้ยฉลาดแฮง เขาตะกองเขา ไปไปบ่มีขอดักอ่าขอดักบ่วงไว้แล้วก็เฮาหนีกันเลยพี่น้อง นี่บ่วง นี่ลักบ่วง เฮ็ดโหดแท้ว่าหนูตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตดักบ่วงใหม่ก่อนพี่น้อง พุ่นน่ะ คือบ่วงมุนเบิดเลย บ่วงมุนเบิดเลยมันกัดมุนเบิดเลย ลักบ่วง เอาเอาแป๊บนึง ย่านได้หลบฝนอยู่ป่าอยู่พี่น้องเพราะว่าฝนแห้งเหลือเกินเสียงฝนแห้งเหลือเกิน เอ เอาบ่มีหยังบ่มีหยังหลังนี้ก็ได้ ฟ้าวกลับพี่น้องเจอหนูแบบนี้นี่ ขนาดบ่าวมีใส่กับเหล็กไว้แล้วดิ เอาเว้าตรงๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเหล็กเด้อครับเด้อ โอ้มาบ่ทันพี่น้องบ่าวมีได้หลบฝนแน่นอน นี่ครับ นี่ พุ่นห้อยมันกินมันไป นี่กับเหล็ก นั่นเขา คือบ่าวมีเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วครับ โอ้ มายามฝนตกพี่น้องเอ้ย เอาลุยเลยล่ะลุยไม้เลยบ่เป็นหยังอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ปึ๊บปึ๊บเมื่อวานแนบอย่างนี้ ปึ๊บมันจะออกไปใส่ได้ อ๋อ เดี๋ยวขอแต่งบ่วงจักหน่อยพี่น้องผม จังสี่ตัวคันสิไปก็ได้เฮ็ดจั่งใด อะ ลงไปหันไปนี่ว่ามีก็ลืมบ่วงแน่แล้วเด้จักไปอยู่ไสแน่ งง ที่งงที่สุดก็คืองงหนูตัวนี้แหละพี่น้อง กัดบ่วงกัดแบบกัดลวด กัดลวดมุนเบิดดีเดี๋ยวนี้ นี่ว่ามีงง มีอีกหลังหนึ่งอยู่ เอาไปพี่น้องเพื่อนมาลุ้นกันหลังนี้กะ แม่นบ่วงเด้อครับเด้อนี่นั่น ของเขาก็มีอยู่ เดี๋ยวเบิ่งกองเขาก่อน กองนี้เป็นจังได โอ้กองนี่มุน กองนี่มุนบาดนี่ นี่ เกินเขาเกิด เอาขออนุญาตพี่น้องผมไปไปไปกัน ฝนตก อุปสรรค กระโพกเปียกแน่นอนพี่น้อง ตายเฮ็ดจังไดดีวะ เอาอ้อยต่อเนาะพี่น้องเนาะอ้อยต่อแล้วก็ กลางเว้นมาเบิ่งสัตว์ปีกที่บ้าวมีเห็นอยู่กลางโคกมันที่มีสัตว์ปีกอีหยังคันบ่แม่นแนวนั้น ตายพี่น้องกระโพกเปียก โอ้ย หนูก็บ่ได้ยิง สมวกก็เอามา ตายตายไปยิงปลาต่อเด็กกบตัวเดียว นี่บักเอฟพี่น้อง โชคหมานหำโปงได้อยู่หนทาง มองพักกันมีแตะปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องผม มีแต่ขี้ไก่ข้าเจ้าสิเอามาใส่มันข้าเจ้าท่ามกลางเพิ่งเพิ่งแนวนี้เนาะครับเนาะเพิ่งกระต๊อบแนวนี้ พอได้หลบฝนพี่น้องผม พอได้หลบฝน เอามาผมมาฟอกกันเต็มเต็มบาทนี่ ครับ สัตว์ปีกที่บ้าวมีว่านั่นบ้าวมีบ่แน่ใจว่าเป็นไก่ หรือว่าเป็นนก แต่บ้าวมีถามตรงๆว่าอยู่กลางโคกป่ายางแนวนี้ทั้งหน้าเพิ่นอ่ากระต๊อบก็มีซ้ำนี่สิเอาไก่ใส่มาเลี้ยงแม่นบ่ครับเอาโดยข้อเท็จจริงบ้ามีว่ามันบ่แม่นไก่คือคือในใจดอกว่าแต่ว่าเป็นตัวลายๆ ถ้าผู้ใดพูดว่าเป็นตัวอีหยังบอกเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวลายๆคือจังไก่คือจังไก่ลาย แต่บ่แม่นไก่ดอกพี่น้องมันแมบอยู่แต่ว่ากวางเขานี่มุนเบิดบ้ามีมายามบ่วงกลางเว้น บ้ามีเลยสิมาพิสูจน์อีกทีนึงว่ามันเป็นจังได เดี๋ยวตามรุ่นกันพี่น้องผมอย่าพลาดอย่าพลาดคลิปนี้แล้วก็อย่าพลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปที่บ้ามีสิมายามกับเหล็กแล้วก็ เอากระโพกมาจอบแล้วก็ ยามมื้อเช้าแล้วก็คลิปนี้เบิ่งต่อไปเพราะว่าว่ามีสิไปแท่งปลาอีกแต่ว่าฝนมันบ่เป็นใจนี่ได้ลบฝนอยู่กลางโคกพี่น้องผมเอ้าฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องผม อยู่กับขี้ไก่คักๆเลยนี่ สิไปต่อได้บ่ล่ะพี่น้องผมนี่ฮอกกะซ่าฝนฮอกกะซ่าเด้อครับเด้อตอนนี้บ้ามีอยู่กลางโคกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กลางโคก อยู่ป่ายางเพิ่นพี่น้องผมอยู่ป่ายางเพิ่น บรรยากาศก็แบบนี้แหละครับผม แล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่เต็มเถียงอยู่เหม็นก็เหม็น แต่คงต้องออกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอยากไปแท่งปลาได้จักได้กบแล้วว่าสิเอาปลายังหาหกตัวมันสิได้บ่เพราะว่าเมื่อวานนี้ เอาอาวุธไปผิดเอากระโพกไป บาดแตกกับว่าแตกมันซุ่ม เฮ้ยเสียใจพี่น้องเลย ไปไปลุยกันต่อพี่น้องผมฝนท่าออกต้องออกพี่น้องบ่ออกบ่ได้แนวอย่างแนวกินสู้พี่สู้น้องเนาะครับเนาะ ตกก็ต้องลุย ตกแห้งมาแล้วพี่น้องบาทนี่นั่น ไปใส่บ่ได้เลยพี่น้องผมเฮ็ดจังไดดีบาทนี่ มันสิได้ปิดคลิปซะบ่พี่น้อง ตาย ติดอยู่กลางโคกพี่น้องผม ติดอยู่ป่ายางกลางโคก อยู่ท่ามกลางปุ๋ยฉี่ไก่แบบนี้มันก็เหม็นเหม็นครับพี่น้องเย็นนี่แทบสีสลบเลย แทบสีสลบเลยครับผม เห็ดปวกกับบ่มีบ่เกิด เอาจังไดดีบาทนี่ มีแต่แมงมุมตัวใหญ่ๆตัวนี้ อืม อืม โอ้ยตาย พ่อหนูพ่อนายจักตัวพ่อวาแน่พุ่นสมวกบ้ามีอยู่กับรถพุ่นอยากไปแท่งปลาแห้งตรงกับว่ามันลักยามเอาเบิดหรอบ่พี่น้อง คันบ้ามีบ่ได้เอากับพวกมาก็คือ บอกง่ายๆคันบ้า คันบ้ามีบ่ได้เอากับพวกมานี่มันไปยามตรงได้เลยนะบ้ามีสิเอาอ่า กล้องนี่เสียงไว้ในกล้องไปฮอดพุ่นก็ยังเปิดท้าย ตรงขึ้นตกแห้งบ้ามีว่าลงดีอ่ะเอาว่าแบบว่าตัวกันพวกปลาควาปลาดุกไปเฉียงลงดีแน่นอนพี่น้องแต่เขาไปยามแล้วมันว่าย่างหยังนั่นบ่อยากสันนิษฐานว่าอันนั้นอันนี้เอาไปกินครับผู้เก่า เสียใจเด้พี่น้องเอาไหนอำลาพระจากไปซ้ำนี่บ่พี่น้องว่ามีว่าตกสอดเที่ยงแท้นี่ บรรยากาศแนวนี่ก็ได้กบตัวหนึ่งอยู่ดอกเนาะครับเนาะก็ถือว่ามา ถ้ามาหาอยากหากินแต่มันเฮ็ดจังไดได้ผลมันตกครับมันบ่หมานพี่น้องผม บ่วงก็บ่ถือมันเจ๊งมันฉลาดสวยๆจังมายามเอานก ไอ้ไก่ มันไปบ่ได้นั่นเด้ ไผไปได้กับเงินแล้วคัน คันมีตาไอ้คันบ่มีกับพวกมานะมันไปได้อะพี่น้องนี่ เอาจังซี่พี่น้องผม บ้ามีได้เสียงกับพวกไว้แล้วเด้อครับเด้อ ได้เสียงกับพวกไว้แล้วแล้วก็ ก็หวังว่าคนสิบ่มาเห็นคนสิบ่มาหาไตนั่นไตนี่แล้วพ่อเพราะว่าเอาไปมันเปียกพี่น้องผมมันจำเป็น ต้องเสี่ยงไว้ครับ เอา ส่วน ส่วนพวกเขาไปลุยกันเลยพี่น้องผม เปียกเป็นเปียกฝนเป็นฝนบาดเป็นบาดบ้ามีอยากได้ปลา แต่ว่าต่อให้พ่อก็ยังสิท้ายทำบ่ได้ ดอกคือสิได้เสี่ยงไปในกระเป๋า ประเด็นสำคัญคือสิเอาไปยังไงมันยังบ่เปียกฝน ไปลุยพี่น้องผมหยุดบ่ได้หยุดบ่ได้การหาอยากหากินแจ้งมาบ่ได้หยังพี่น้องไปลุย แจ้อาฝนเศร้าแจ้งจังมาเอากระพวกก็ได้ ตาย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 ฝนตกเขาก็เศร้าพี่น้องผมฝนตกมาแห้งเลยคิดเบิ่งว่า ท่อนี่น้ำเต็มเลยพุ่นอ่ะมันเอาแหนเอาไดมา เนี่ยน้ำมันล้นมาพี่พี่น้องผมหอดหนทางเลยพุ่นน้ำไหล บัดที่นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ มันท่วมหนทางไปเลยพี่น้องพี่เบิ่งแหนเบิ่งจอกไอ้นี่หนทางไป ไปพุ่น พี่น้องเบิ่งปลาเลยครับเด้อ นี่บ้ามีบ่เอาซื่อๆเพราะมันตัวน้อยนี่เห็นหัวจุลูจิลีอยู่บ่นี่ นี่ปลา นี่ นี่เห็นเห็นพี่น้องผม เห็นเห็นเลยครับเด้อ เห็นเห็นว่าปลา อืม ตัวบ่ยานกับบ่ยานนี่ตัวนึงใหญ่เติบนี่ แต่ว่าบ้ามีบ่เอาซื่อๆแต่ว่าบ้ามีสิไปเก็บปูคันคันคันแท่งมันถามว่าได้บ่ได้มันหังตัวน้อย ว่าสิไปพาพี่พาน้องไปยามตรงแหละครับผม มันตัวน้อยเฮาบ่เอาอ้าวไปเบิดแล้วไปเบิดแล้ว เออ คุณทวนน้ำไปก็มีมันไปบ่ได้ผู้บา เอาซ้ำนี่ก็เต็มอิ่มเลยพี่น้องเจ็บปูต่อ เจ็บปูต่อพี่น้องผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ โอ้โอ้ เอา บ่ว่ากัน กะสิงุ่มเอามันก็ได้อยู่เลยพี่น้องสี่ห้าตัว ไป บามีผ้าเจ็บปูต่อบานนี่ บ่ยานเด้ฝนเศร้าตกบามีก็ออกมาคือเก่า นี่แหละครับคลิปมันหาหยังบ่ได้พี่น้องมันจำเป็นบางท่านก็บ่เข้าใจบ่เข้าใจแต่ว่าน้ำไหลแห้งคักอยู่เมื่อคืนนี่ ว่ามีกับฮอกกับวานปุ๋ยตายขาดซะหน่อยคันแท้ ขาดก็ขาดพี่น้องผมมันตกตามมาแล้ว ปลาใหญ่บ่มีบ่อยากได้ปลาใหญ่จักตัวซั่นดิเดี๋ยวนี้ บ่มีดอกคือเอาไปพี่น้องผมหาเจ็บปูกันต่อ เอารถเหยียบซ้ำรถบ้ามีบ่เหยียบนี่ ไปพี่น้องผม มันต้องมีแต่ตัวบักเอฟแน่นอนล่ะยามมื้อเช้าเฮาบ่ได้ไอ้นี่เอาไปตำใส่บัก กบก็เอาไว้นี่เนาะครับเนาะกบ ไปต่อพี่น้องผม อยู่ไสแน่ หืมเอา คือเห็นหลายอยู่บางหัน กับภาวนาแย่เขาเจ้าไปยามตรงเฮาก่อนเนาะครับเนาะ เอาคือเห็นหลายตัวอยู่พี่น้อง ไม่ใส่เบิด เฮ้ย เอามันหอดมันหอดพี่ไว้ปานนี้บ่ยันปูไหม เอาได้แค่สองตัวบ้าไม่เห็นเป็นสิบไหม ห่วย อิหยังวะ สุดโชคดีพี่น้องผมสุดโชคดี เจอสองตัวห้อมไอ้นี่กันอยู่นี่ เจอสองตัวห้อมกัดกัน นี่พี่น้อง นี่ เอาไปปนใส่กบนะครับเนาะ เอาไปปนใส่กบ นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง นี่แหละครับหากินมันต้องมีแนวได้อันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วปนใส่กบปู บักหอยบ่เอา อืมพอปลาตัวใหญ่ๆของใครเนาะเดี๋ยวพาไปยามตรงเลยครับเด้อคันบ่มีนี่บ้ามีบอกได้เลยว่าจังไดก็เขาเจ้าเอาแน่นอนฝนตกแห้งน้ำลงหลายป่านนี้จังไดตรงก็ต้องมาเนาะครับเนาะ ซีรีส์ตรงแตกต้องมาพี่น้องผมไปลุ้นน้ำกัน ปลาขน้อยมาหลายที โอ้คันมีวิ่งส่วนส่วนเอาส่วนเอาได้ดิพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้องผมนี่ตัวหนึ่งเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ห้อมไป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  ไปพี่น้องถอยทับยามตรง ลุย อันนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อนี่ไต่มาโอ้ยดองแตกเอาบ่เป็นหยังเฮาเอาเอิกมันตำใส่บักขาม ผู้ใดเหยียบวะ ดองแตกเลยพี่น้อง เอา นี่พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำว่าความจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ว่าไปว่ามีขอโทษขออภัยครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามัน คันบ่แม่นว่ามีก็บ่กล้าออกมาถ่ายป่านนี้ดอกอีหลีฝนตกแห้งไปหลีอยู่โคกไปหายิงหนูบาดที่นี่ก็ กระพวกก็ได้เสี่ยงไว้พุ่นเอาเอา เห็นอีกอยู่บ่ คันเห็นต้องเอาพี่น้อง คันเห็นต้องเอา นี่พี่น้องผมนี่ปูแม่ย่างดี เห็นต้องเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเลยพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ว่าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปขังไว้เอานี่อีกตัวหนึงโอ้มันมาฮอดพี่ตัวนี้พี่น้อง มาหอดพี่แล้วมาหอดพี่แล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ นี่แหละครับหาอยากหากิน ถ้าเฮาหาเฮาก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาอีกบ่ สวัสดีครับไปลุยกันเรื่อยๆพี่น้องผม คันได้เปียกแล้วบ้ามีบ่ยอมดอก สวัสดีครับ โอ้ มันมาเรื่อยๆอยู่มันมาเรื่อยๆอยู่ ประเด็นสำคัญคือกบถือหนีพร้อมตายแล้วพี่น้อง ต้องไปค้างต้องไปค้าง มันมาเรื่อยๆอยู่ปู
งานยังไงนะ
ฮะ
งานยัง โอ้รถป่า
ปูปู หาเก็บปู
แค่เขียว
โอ้มาต้มแพ้เขียวบ่
ไปต้องไว้แค่เขียวขาดออก
อยู่ไส
ปลากบกลางจังว่าว่าเบิ่งน้ำโอ้มันหล่นฟอง
มันล้นมันล้นมันล้นไปเบิดเลยหัวหน้า เออยังว่าข่อยหาเก็บตะปูบานนี่สิไปยามต้องข่อยที่บ้านนี่ทางแตกบ่แตกดอกแต่ว่ามีพี่น้องมักยามน่ะนะ ยังไปลุยกันเอ้าขอบคุณครับสวัสดีครับได้หมู่แล้วพี่น้องผมได้หมู่แล้วไป